เออแอนสงสัยเพราะบางคนเขาเคยบอกว่าถ้าหากว่าได้เริ่มติดเชื้อที่กระเพาะปัสสาวะหรือทางเดินปัสสาวะแล้วอ่ะ
อืม
จะหายยากไหม
ใช่
อืม
จะเป็นแล้วเป็นอีกเป็นแล้วเป็นอีก
จะหายากเออ
อ่าอันนี้มีทั้งถูกและไม่ถูกนะครับเนาะถ้ารักษาหายจริงๆเนาะนะครับส่วนใหญ่ก็หายขาดได้เลยนะครับยกเว้นว่าที่ที่บอกว่าเอ๊ะเป็นแล้วเหมือนเหมือนเป็นอีกเนาะส่วนใหญ่เกิดจากการกินยาไม่ครบ เนาะอาจจะได้ยาไปห้าวันเนาะกินสามวันหายละไม่กินละอ่าหรือไปซื้อยาเองอาจจะได้มาไม่ครบเนาะหรือว่าได้มาแค่มันอาจจะไม่ตรงเชื้อมากเนาะระยะเวลาที่กินไปต่อให้ยาไม่ตรงเชื้อก็ตามนะครับมันอาจจะลดตัวแบคทีเรียได้ลดตัวเชื้อได้ลงมาเนาะอาการก็ไม่มีแต่มันยังไม่หมดเนาะ แล้วพอมันไม่หมดเนี่ยเราทิ้งไว้อีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์มันมาอีกแล้ว
ค่ะ
เนาะก็รู้สึกว่าเอ้ยเหมือนเป็นซ้ำอีกแล้วเพิ่งหายไปเองเป็นซ้ำอีกแล้วเนาะก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นซ้ำบ่อยๆเนาะอันนี้จริงๆถ้าอ่าถ้ามีอาการเนี่ยหมอแนะนำว่า ลองกินน้ำดูก่อนเนาะกินน้ำเพิ่มขึ้นสักห้าร้อยซีซีต่อวันเนาะอ่าแล้วให้แล้วไปฉี่ทิ้งบ่อยๆเนาะปกติวันสองวันมันหายเองได้เลย
อ๋อโดยไม่ต้องกินยาอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ่าใช่ครับเพราะว่ากระเพาะ
เหมือนเอาเชื้อโรคออกเงี้ยเหรอคะคุณหมอ
อ่ากระเพาะปัสสาวะเราเก่งนะเพราะเวลาเรา
อ๋อ
สามารถหลุดลอกตัวเองได้เหมือนว่ามันก็จะมีการผลัดเซลล์ของตัวเขาเองได้แล้วก็เชื้อที่เกาะเกาะอยู่เล็กๆน้อยๆเนี่ยมันหลุดไปเองได้ เนาะแต่ถ้ามันไม่หลุดสองวันวันสองวันไม่หายไปพบคุณหมอดีกว่า